นั่งอ่านข่าวโหนกระแสรวยเละค่าตัวมหาศาล อาณาจักรหนุ่ม กรรชัย ควักเงินช่วยคนแบบไม่คิดเป็นฟ่อนๆยังไม่สะเทือนเงินในบัญชี ถูกยกให้เป็นพ่อพระแห่งยุคนี้สำหรับหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย กับการช่วยเหลือสังคมและบทบาทผู้ประกาศข่าวที่ทำเอาเจ้าตัวกลับมาเปรี้ยงปร้างอีกครั้ง โดยเจ้าตัวจะมาเปิดเผยทุกประเด็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการมาเป็นผู้ประกาศ เจอดราม่าถูกหาว่าสร้างภาพ เป็นมาเฟียในวงการสื่อผ่านทางรายการ จากพิธีกรข่าวบันเทิงเป็นดารามา เริ่มต้นเป็นผู้ประกาศข่าวได้ยังไง หนุ่มมีโอกาสได้มาทำรายการเชิงข่าวก่อนหน้านี้จนรายการปิดฉากไป ก็มีรายการอื่นจากวาไรตี้ข่าวมาเป็นฮาร์ดทอล์กจนได้มาทำโหนกระแสและผลตอบรับดีมาก ผู้บริหารเรียกเราไปคุยถามว่าอยากเป็นผู้ประกาศไหม เราไม่อยากเป็นเพราะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่เราขอไปนอนคิดดูก่อน เราเป็นคนสัมภาษณ์คน คืออยากรู้เรื่องของเขา แต่อ่านข่าวคือเอาเรื่องของคนอื่นไปเล่าให้ฟังมันต่างกันนะ ความเคยชินมันไม่มี คิดว่าเรายังไม่อยากทำ จนผู้ใหญ่ถามมาอีก เราคิดว่าเป็นโอกาสของเรา โอกาสแบบนี้ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนจะกลับมาหรืออาจไม่มีอีก แต่ถ้าเราทำมาไม่ดีค่อยถอย แต่พอเรามาทำรู้เลยว่ามันช่างเป็นโอกาสที่โชคดีมากเลย และเราอยากหยิบยื่นโอกาสนี้ให้ประชาชนเหมือนกัน คือการเป็นกระบอกเสียงให้กับเขา ตอนแรกๆมีดราม่า หนุ่มต้องยอมรับว่าเราเองเป็นคนบันเทิงมาก่อน เล่นละครมาก่อนทำมาทุกอย่างในวงการมันฝังรากลึก พอเรามาเป็นผู้ประกาศอาจจะมีคนจับจ้องและไม่ยอมรับเรา มีคนดูถูกว่าเป็นสื่อตัวปลอม เราชอบเวลาคนด่า พอยิ่งพูดเราจะหยิบตรงนั้นมาเป็นแรงเสริมเรา แล้วคิดว่าแล้ววันหนึ่งจะทำให้เห็น และดีกว่าคนในวงการ ก็มีคำพูดที่รับไม่ได้เลยที่เขาว่า คือสื่อเป็นสื่อกลางได้ แต่เป็นคนกลางไม่ได้ เรื่องนี้เคยเกิดที่ช่วยกรณีแพรวาที่ขับรถชนบนโทเว เราเป็นคนเอาเงินจากแพรวาไปจ่ายผู้เสียชีวิต ช่วยคุย สุดท้ายมีคนออกมาพูดถึงเราว่าสื่อเป็นสื่อกลางได้แต่เป็นคนกลางไม่ได้ เรารู้สึกว่าจริยธรรมทางด้านความคิดไม่มีเลย รับอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องคืนให้สังคมบ้าง มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเราเลย เป็นพ่อพระแห่งยุคไปแล้ว หนุ่มบอกว่าอย่าใช้คำนั้นเลยครับ ผมพยายามพูดว่าตัวผมไม่ใช่ซูเปอร์แมนช่วยใครทั้งประเทศไม่ได้อยู่แล้ว ช่วยในมุมที่พอจะช่วยได้ ทุกวันนี้มีคนส่งมาเยอะ เราก็ให้คนไปเช็คก่อนก็เข้าไปช่วยเหลือ มีคนเปรียบเทียบกับคุณสรยุทธ์ หนุ่มเปรียบเทียบไม่ได้เลย ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าไม่มีใครเป็นใครได้ ทุกคนมีแนวทางของตนเอง แค่บังเอิญโอกาสของเรา พี่ยุทธไม่ได้อยู่ตรงนี้ พี่ยุทธเป็นครูเราคนหนึ่ง มีอะไรก็ปรึกษาเขา ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองไม่ต้องยกหางผม